พูดแล้วพิมพ์ในซัมซุงสามารถทําได้ทางภาษาไทยและภาษาอังกฤษโดยเราจะต้องเข้าไปทําการตั้งค่าก่อนอใครที่ไม่ได้ตั้งค่านะคะจะเห็นว่าเวลาที่เราพูดคีย์บอร์ดจะพิมพ์ให้เราเฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้นใครที่อยากออกเสียงภาษาไทยแล้วให้คีย์บอร์ดซัมซุงทําการพิมพ์ภาษาไทยให้เราด้วยเราจะต้องเข้าไปทําการตั้งค่าก่อนนะคะโดยวิธีการให้เรากดไปที่รูปฟันเฟืองที่เขียนว่าการตั้งค่าค่ะพอเข้ามาแล้วให้กดตรงคำว่าการจัดการทั่วไปภาษาและแป้นพิมพ์กดตรงนั้นเลยค่ะ ที่ตรงหน้านี้จะมีคำว่าการตั้งค่าแป้นพิมพ์ซัมซุงนะคะกดตรงนั้นเลยค่ะเสร็จแล้วให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะให้มองหาคำว่า Input เสียงกดตรงคำว่า Input เสียงค่ะพอเข้ามาแล้วให้เรามากดเลือกตรงคำว่าการพิมพ์ด้วยเสียงของ Google อันล่างอันนี้นะคะใครที่กดเลือกหัวข้อไหนอยู่ให้มากดเลือกตรงคำว่าการพิมพ์ด้วยเสียงของ Google อันนี้เสร็จแล้วปัดออกจากหน้านี้เลยค่ะตอนนี้ตั้งค่าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทดลองเปิดเข้าไปในแอปไลน์นะคะเปิดแชทใครก็ได้ขึ้นมาสักคนหนึ่งเสร